มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ชื่นชมคณะคุณครูวังน้ำเขียว ที่ห่วงใยครอบครัวนักเรียนค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคณะครูที่วังน้ำเขียวนั้น ได้เห็นพร้อมกันไปช่วยเหลือน้ำท่วมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อมีเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสีสันโคราช ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของคณะครูจากโรงเรียนไทยสามัคคีตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ได้พากันเดินลุยน้ำท่วมเข้าไปให้ความช่วยเหลือครอบครัวของนักเรียน ที่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าบ้านเรือนนะคะ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ค่ะ ซึ่งคณะครูจำเป็นต้องเดินลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของนักเรียนนะคะ ดูแลเป็นภาพแห่งความประทับใจโดยแท้ ที่ครั้งหนึ่งคุณครูได้มีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของนักเรียนค่ะ คณะครูนะคะได้ทำถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคและก็บริโภคและสิ่งของจำเป็นมามอบให้กับนักเรียน ผู้ประสบภัยในพื้นที่นะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้กับครอบครัวของนักเรียนที่ประกอบอาชีพเกษตรกร เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวันของครอบครัวเด็กนักเรียนค่ะ เพราะไม่สามารถออกไปทำงานได้ ทั้งนี้จากสถานการณ์ฝนตกอย่างหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากทะลักเข้าท่วมฉับพลัน ในอำเภอพื้นที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ เมื่อช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาทำให้ประชาชนไม่ทันตั้งตัว ต้องอพยพหนีภัยกันวุ่นค่ะ บางรายนะคะหนีน้ำไหลเชี่ยวขึ้นไปอยู่บนต้นไม้มะพร้าว บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะ คณะครูจึงเห็นพร้อมใจกันเข้าช่วยเหลือตามกำลังค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง เราเองก็ขอชื่นชมคณะของคุณครู และก็ขอให้ครอบครัวนักเรียนและก็ประชาชนชาวบ้านทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็วนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ